ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
หัวใจใกล้กันประจำวันศุกร์เป็นเวลาของพื้นที่สร้างสรรค์ค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เราอยากจะนำเสนอคนในสังคมนะคะที่เขาเอื้อมมือมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยากจะให้ชมที่มาที่ไปกันก่อนค่ะ
ความมหัศจรรย์จากความรักความเข้าใจ เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็น พื้นที่สร้างสรรค์
ครอบครัวอุปการะนี่คืออะไร
เป็นครอบครัวทดแทนที่เป็นทางออกทางหนึ่งที่ช่วยเหลือเด็กๆที่ไม่สามารถอยู่กับครอบครัวเดิมได้ช่วยดูแลอุปการะเด็กนี้ให้เหมือนกับอยู่กับแม่ในครอบครัวเดิม
น้องอายจะไปอยู่กับแม่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ลูกหลานเขา เขาจะสามารถจะรักเด็กคนนั้นได้มากเท่ากับลูกหลานเขาเหรอคะ
มันเป็นยิ่งกว่าลูกหลานเขามากกว่าเพราะเขาคิดว่าเด็กคนนี้คือเป็นเด็กกำพร้า ที่เขาจะต้องให้พื้นฐานชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะสู่ขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่มีความมั่นใจในตัวเอง
<laughs> สวยไหมลูกสวยไหมสวยป่ะ หืมสวยป่ะ
ถ้าเขามีความลับเต็มเปี่ยมเขาสามารถเปิดกว้างเขาจะส่งประกายตาที่ปิ๊งมาให้เราเห็นทันที
ซึ่งพี่สัมผัสได้จากตรงนั้น
ได้ ใช่ค่ะ
น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ น้องเกสเหรอ น้องเกสคนนี้ใคร แม่แม่แม่ขายอะไร
ขายเตี๋ยว
แม่ขายเตี๋ยวชามกี่บาท กี่บาท
แม่ขายเตี๋ยวกี่บาทเลย
<laughs>
เราคงจะต้องยอมรับนะคะว่าทุกชีวิตเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์พร้อมพรั่งไปซะทุกอย่างบางครอบครัวก็อาจจะมีรอยร้าวรอยรั่วหรือว่าบาดแผลต่างๆนานานะคะแต่สิ่งสำคัญค่ะที่ทำให้สังคมแล้วก็ครอบครัวนั้นน่าอยู่แล้วก็งดงามขึ้นมาได้ก็คือเราเราท่านๆทุกคนในสังคมนี้แหละค่ะ
ยายดำรู้เรื่องแม่กาปะ
ไม่กล้า ลูกกระเหว่าเรื่องให้ใครให้แม่กาควักอะไรก็เนี่ยเหมือนกันเนี่ยเราก็หลงรักลูกเขาไงไม่กาเหว่าแล้วก็เขาก็เอาไปก็ร้องไห้กันไม่มี
คนที่จะเป็นครอบครัวอุปการะได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงคะ
อันดับหนึ่งก็คือเป็นแม่บ้านที่ไม่ได้ทำงานนอกบ้าน สองก็คือดูอายุ แล้วก็สมาชิกในบ้านทุกคน เห็นพ้องต้องกันว่าสามารถที่จะ ให้อุปการะเด็กๆได้
ครอบครัวอุปการะจึงเป็นอีกหนึ่งความพยายามของคนในสังคมที่จะช่วยหาทางออกแบ่งเบาปัญหาให้ทุเลาเบาบางลงนะคะ แล้วก็พยายามสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรยาย
ชื่อน้องอายค่ะ
น้องอายเหรอ น้องอายมาอยู่กี่เดือนคะ
น้องอายมาอยู่วันที่สิบสี่เนี่ยได้สามเดือนครึ่ง
พี่ดำเนี่ย เลี้ยงเด็กมูลนิธิมาประมาณ เจ็ดแปด ปีมาแล้ว แล้วก็อุปการะเด็กมาเป็นรายที่เจ็ดแล้วนะคะ
ยายแล้วถ้าแม่จริงๆเขาเอาไปเลี้ยงเขาไม่มีเปทำไงอ่ะ
นอนกับพื้นเขาก็นอนแต่มันนอนไม่นานอ่ะ
ยายเขาไม่เวียนหัวเหรอ
ไม่เวียนอย่างเงี้ยหลับถ้าถ้าหยุดเปนะ ตื่น
นี่มันไวกิ้งเลยนะยาย
น้องอายเนี่ยเป็นครอบครัวที่ แม่มีปัญหาแล้วก็ แค่ฝากเลี้ยงชั่วคราวและตอนนี้แม่พร้อมแล้วแล้วซึ่งเขาก็จะรับกลับ ไปอยู่ในครอบครัวเดิม
นี่ไปไม่คิดถึงเนี่ยไปอยู่กับแม่ก็ร้องป่ะก็ไม่รู้ ร้องป่ะหนูไปอยู่กับแม่ร้องป่ะ
แต่เขาไปจากเรานี่คือเขาไปอยู่ที่ดีกว่าใช่ไหม
อยู่ที่ดีกว่าเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาก็ต้องดีกว่าเราพ่อแม่เขาอะ เขาก็ไปสบายเนี่ยถ่ายรูปถ่ายอะไรมากินอยู่ก็สบาย
ไปอยู่กับแม่น้องอายจะไปอยู่กับแม่แล้ว
ครอบครัวต่อไปอะคะ
ครอบครัวต่อไปพี่จิตเนี่ยเลี้ยงน้องใบหม่อน
ใบหม่อน
มองกล้อง
ใบหม่อน
น้องคนนี้ก็เป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักซึ่งเรามองเห็นแววตาเวลาเรามองเขาเขาจะส่งสายตาโดยการยิ้มกลับมาแล้วก็เล่นด้วยแล้วก็มีความมั่นใจที่จะ ยอมให้คนอื่นอุ้ม
อืมแบบว่าเขาจะเขาจะอุ้มหยอกน้องแบบนี้หอมน้องบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
กังวลไหมคะว่าครอบครัวใหม่เนี่ยจะเลี้ยงได้ไม่ดีเท่าเรา
กังวล กังวลมากๆเลย บางทีกลัวเขาจะไม่รักเหมือนเรารักบ้างอะไรเงี้ยคิดไปทั่วคือเขาไม่ได้เลี้ยงแต่แบบบอกบางทียังเคยพูดกับมูลนิธิเลยมันบอกว่าเขารักพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเขารักเขาว่างั้น
เขาจะมีความรู้สึกว่า ถ้าลูกคนเดิมไปต้องมีคนใหม่มาเพื่อที่จะทดแทนความรักเพราะว่าเขาจะไม่เหงามอบความรักให้คนอื่นต่อไปส่งทอดความรัก คนใหม่
เหงาอยู่ไหนว่าเหงาเหงามาเลยเว้ยนอนแล้ว นอนละตื่นมาไปซื้อขนมกัน
ครอบครัวต่อไปอะคะ
ครอบครัวต่อไปครอบครัวพี่นีนี่ก็เลี้ยงเด็กมาให้กับมูลนิธิหลายปีเหมือนกันนะคะ
สิบเอ็ดปีแล้ว
อ๋อเหรอ รับมาแล้วกี่คนคะ
เก้า
เก้าคน
เก้าคนนี้
คนนี้คนที่เก้า
รักแม่แล้วทำไง รักแม่แล้วทำไง โอ้โห
พี่ปานี รับเลี้ยงน้องเกรซนานหรือยังคะ
นานแล้ว
ตอนรับมากี่ขวบ
สี่เดือนครึ่ง
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
สองขวบสามเดือน
สองขวบสามเดือนสี่เดือนครึ่งก็รับมาแล้วปีกับอีกเก้าเดือน
ลูกทุกคนที่เข้ามาอยู่กับพี่นีเนี่ย พี่นีจะไม่ได้เคยคิดว่านี่คือไม่ใช่ลูกเพียงอย่างเดียวว่าไม่ได้คลอดมาเอง
เลี้ยงลูกคนอื่นนี่มันต่างจากเลี้ยงลูกตัวเองไหมคะ
มันมัน จะจะต่างกันแค่ข้อเดียวคือว่าเลี้ยงโตแล้วเขาไปไง
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็เลี้ยงแบบส่งๆไปก็ได้นี่ไม่ต้องเลี้ยงดีไม่ต้องเอาใจใส่ก็ได้
ไม่ได้สิไหนๆก็เลี้ยงแล้วเลี้ยงให้ดี เลี้ยงให้ดีแล้วเลี้ยงมีคุณภาพ ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าใช่
น้องเกรซเนี่ยเป็นเด็กที่ตัวเล็กจริงแต่สุขภาพแข็งแรงกล้าพูดกล้าแสดงออก
นั่นคือข้อพิสูจน์ใช่ไหมคะว่าครอบครัวอุปการะเนี่ยรักเขาจริงๆ
นี่คือผลที่เขาได้ความรักอย่างเต็มเปี่ยมและเขาก็สามารถที่จะทำอะไรได้มั่นคงทางอารมณ์ทุกอย่าง
จุ๊บสองข้างเลย อีกข้างหนึ่ง ข้างบนด้วยโอ้โห
หัวล้าน
หัวล้าน
รักแม่ป่ะอ่ะรักกอดกอดแม่สิรักกอดเลยกอดโอ้โห
ครอบครัวที่จะมาเป็นครอบครัวอุปการะเนี่ยค่ะจำเป็นไหมคะที่จะต้องมีความพร้อมทางเศรษฐกิจ
ไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะว่าพื้นฐานของเด็กทุกอย่างเนี่ยทางมูลนิธิจะเป็นคนช่วยการสนับสนุนเด็กทุกรายนะคะใจจังพี่ ลูกหลับอะ
หลับ
เพียงแต่บ้านนั้นพร้อมที่จะให้ความรักความอบอุ่นที่จะมอบให้กับเด็ก คนคนหนึ่ง นะคะที่ไม่สามารถอยู่ในบ้านเดิมได้ในชั่วขณะหรือให้เด็กคนนั้นอยู่ได้แล้วก็สมาชิกทุกคนในบ้าน ยินดีค่ะ
ไม่เอาไม่เอาวาดนี่วาดรูปวาดรูปช้างเนี่ยพี่วาดช้างให้ดู นี่ช้างนี่ไง
แสดงว่าการที่เราจะช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันมีบางอย่างที่เงินซื้อไม่ได้
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
ความรักความอบอุ่น ความผูกพันที่คุณให้แล้วก็เป็นพื้นฐานต่อไปของชีวิตมนุษย์ทุกๆคนค่ะ
ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
ใครนะคะที่อยากจะแบ่งปันเรื่องราวสร้างสรรค์ดีๆแบบนี้นะคะก็เขียนจดหมายถึงเราได้ค่ะรายการหัวใจใกล้กันอีเมลของเราค่ะ heart at thai p b s dot o r dot t h นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 สาม แล้วพบกันใหม่กับหัวใจใกล้กันสวัสดีค่ะ
ความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน